ค่ะสวัสดีด้วยค่ะมื้อนี้อิ๋วสิพามาชมผลงาน การสร้าง ของอิ๋วกับครอบครัวค่ะ ทั้ง พ่อทั้งแม่ทั้ง น้องทั้งสามีเลยค่ะ พอดีว่า ช่วงนี้เฮาสิปรับเปลี่ยน มามันมันถือเข้าฤดู ฤดูสำหรับการปลูกผักแล้วนะคะเราจะมาปรับเปลี่ยนพื้นที่จากหม้องนี้ เคย เฮ็ดเป็น ข้าง ข้างผักข้างนั่งข้างนี่นะคะ ตอนนี้อิ๋วมีโครงการจะเปลี่ยนหม่องนี้เป็นผักแปลงให้มันคู่กันกับ แปลงผักในโรงเรือนนี่นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อันนี้ผักขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายปลูกในดิน อยู่บ่มีหม่องปลูกค่ะ เพราะว่าถ้าเอาลงดินช่วงนี้นี่มันจะมีปัญหาอยู่ มันบ่ทันได้ปรับระบบ อันนี้เป็นต้นหอม อันเป็นหอม หอมแบงหอมเลยค่ะ ยายเราเอา ผักชีลาวโรยนำนะคะผักชีลาวกำลังขึ้น แต่ว่าแปลงนี้ แปลงนี้เป็น ในส่วนนี้เป็น หยังก็ค่ะ ผักแป้น <laughs> ผักแป้น อันนี้เป็นชีจีนนะคะ คือล้อมแหลมค่ะ ยังไม่ยังไม่ทันได้สวย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสิจั่งใดนี่รอบข้างอิ๋วปลูกกะเพรา นี่พาชมสวนค่ะ มื้อที่ชมสวน นี่ปลูกเพราหรือเก็บกะเพราเก็บให้ลูกค้าเรื่อยๆนะคะ ถ้าในคลองจะเป็นคลองผักกะแยง ให้เพิ่นอยู่นำกัน เพราะว่าเนื้อที่เรามีน้อยนะคะ ทางพู้นจะเป็น เป็นบ่อปลา อันนี้อิ๋วสิพามาเบิ่งหม้องนี้คือเป็นโครงการใหม่นะคะ สิเหาะล้อมรั้วอ้อมหม้องนี้เบิดเลย เพราะว่า มีปัญหาคือว่าพ่อเลี้ยงหมานะคะ หมาสามโตวยามเพิ่นร้อนร้อนหรือยามเรามาเฮ็ดเวียก เพิ่นจะมักนำเรามานะคะ แล้วก็มาขุดมาข่วนนอนสบายใจเพิ่นเลย แล้วเราเผลอบ่ได้ถ้าเป็นผักแปลงนี่หม้องใดมันก็สิเย็นนะคะเนาะ เพิ่นก็สิมาขวดนอน ในเนี่ย โดนนอนไปหลายรอบแล้ว อิ๋วก็เลยต้องแก้ปัญหาได้ให้น้องชายเอาไม้ไผ่ค่ะไม้ไผ่ของไผ่ มาเฮ็ดเป็นรั้วเนี่ยที่ตีรั้วไว้นะคะเรากำลังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วนี่ค่ะอิ๋วจะเฮ็ดอ้อมนี่เบิดเลยค่ะ อันนู้นเป็นเดี๋ยวมื้อหน้าจั่งไปเบิ่งนะคะทางนั้นเป็น สวนบักแฟง นี่อิ๋วจะอ้อมเบิดนี่เลย บริเวณเนื้อที่ในนี่อิ๋วจะใช้เป็นเฮ็ดเป็นผักแปลงค่ะ ผักแปลงทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นกวางตุ้งคะน้า ผักกาดผักชี นั่นนี่ทุกอย่างที่เป็นโรงแปลงอะค่ะ จะลงในนี่เบิดเลยให้แม่เพิ่นเฮ็ดสวนแบบโบราณโบราณนะคะ อันผู้ใด เป็น เอฟ ซี ของอิ๋วติดตามติดตามเบิ่งค่ะ เอ่อว่าสิเฮ็ดสำเร็จได้ส่ำใด แต่ว่าอันหม้องนี้หลังคานี่อิ๋วจะปลูกเป็นบักบวบหอมนะคะ บักบวบหอมอิ๋วลงไว้แล้วก็ให้เพิ่นเลื้อยขึ้นเทิงหลังคานี่เลย ชายคาข้างๆอิ๋วลงเป็นมะเขือเทศ เดี๋ยวอิ๋วสิเฮ็ดให้เพิ่นขึ้นทางนี้เลยนี่ ขึ้นทางนี้เลย แล้วก็เฮ็ดเป็นสองข้างเป็นทางย่างทางนี้จะเป็นแปลงผัก เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่าสิเฮ็ดได้คือใจคิดบ่ อันนี้เดี๋ยวอิ๋วสิพาไปเบิ่งพ่อใหญ่เลาเฮ็ด อันตะแคร่กำลังเฮ็ดตะแคร่ให้มื้อนี้พยายามสั่งการบอกให้เฮ็ดให้แล้วให้สำเร็จให้ได้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแดดอ่อนเราสิพากันมาเอาผูกขึ้น ไม้ไผ่จะสังไพรค่ะไผ่สังไพรในสวนเราเอง นี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีทำเด้อค่ะพ่อใหญ่เลาเฮ็ดไว้ ไปเบิ่งนำกันค่ะ
มื้อนี้บ่ปานใดมื้อวานต้องว่ามันอันนี้
พ่อใหญ่ ฮอมแล้วล่ะบ่เจ้าว่า สิเฮ็ดสำเร็จบ่มื้อนี้
มื้อก่อนนี่ฝนตกบักแฮงหนึ่ง
เอานี่เด้แล้วเด้อเด้
เลยว่า
ผลงานเลา
อืมพุ่นกองเอเล่อยู่มันซอยกันไปหยัง
นี่ พากัน ไปแบกมา อีพ่อเป็นผู้ตัดแล้วก็ผ่า
อืม
พ่อใหญ่เป็นผู้
เออเดี๋ยวนี้เราหอมไทย
พ่อใหญ่ตอกพ่อใหญ่ปวดแอวแหงแหง
เดี๋ยวนี้เราหอมไทยอัน
นี่ประกอบ
ตอกแต่แค่
ซอยกัน มื้อนี้เราสิเฮ็ดให้สำเร็จให้ได้
แต่แค่กันหมาดอกแหลง
มา เฮ็ดกันหมา
แค่กันหมาต้อง
บ่แม่นกันไก่เด้อค่ะเพราะว่า
มันกันไก่กันไก่บ่อยู่ไก่มึนหลาย
มันไก่บ่อยู่ไก่มันบิน เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าอิ๋วสิเฮ็ดสำเร็จบ่
หมาสี่ตัว
เหนียวเตี้ยกับเหนียวสูงขึ้น
บ่